วิดีโอนี้เรามาวิเคราะห์ข้อมูลจาก trailer The Marvels ตัวที่ 2 กันต่อนะครับ แต่ทั้งนี้ก่อนจะเข้าเนื้อหาก็แจ้งเตือน spoil นะครับคุณผู้ชมที่ยังดูภาพยนตร์และซีรีส์ของ Marvel ยังไม่เป็นปัจจุบันก็กดข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ IT และอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทั้งโน้ตบุ๊ก PC Gaming Gear Printer หรืออุปกรณ์จาก Apple รุ่นต่างๆ ทั้ง MacBook iPad และ iPhone ก็มีให้เข้าไปเลือกช้อปปิ้งกันได้ครับ คุณผู้ชมที่กำลังมองหาสินค้า IT ก็สามารถแวะเข้าไปเลือกซื้อได้ที่ advice.co.th นะ ข้อดีก็คือ Advice จะมีราคาพิเศษให้ถ้าสั่งซื้อแบบออนไลน์ครับ อีกทั้งยังสามารถใช้โค้ดส่วนลด The Moof ตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์ติดกันได้ด้วย ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ สุดยอดกระเป๋าสตางค์ GIAN FERRENTE ครบเครื่องทั้งการออกแบบที่สวยเท่เฉียบคมใช้ได้ทุกสถานการณ์ ผลิตจากหนังวัวแท้นำเข้าจากอิตาลี โดดเด่นเรื่องเทคโนโลยี RFID ที่ช่วยป้องกันข้อมูลความปลอดภัยของบัตรสำคัญที่คุณเก็บไว้ในกระเป๋า และการออกแบบที่เน้นความบางเพียง 0.5 เซนติเมตรเก็บสบายทั้งกระเป๋ากางเกงหรือว่ากระเป๋าเสื้อ GIAN FERRENTE มีคอลเลกชันให้เลือกมากมาย แต่ละรุ่นก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เช่นเบอร์โต โรมานีและที่ผมชอบเป็นพิเศษเลยก็คือวิสโกอีกทั้งทางแบรนด์มีบริการสลักชื่อลงบนกระเป๋าให้ด้วย สั่งซื้อได้แล้วที่เว็บไซต์และ Shopee ของ GIAN FERRENTE แน่นอนว่าใช้โค้ด The Moof รับส่วนลดพิเศษ 100 บาทไปเลยครับ อันที่จริงต้องบอกว่าตัวอย่างอันนี้ปล่อยออกมาเมื่อประมาณ 2 สัปดาห์ที่แล้วครับ ก็จะเป็นช่วงที่ Secret Invasion กำลังเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของซีซั่น แล้วมันก็ทำให้เราค้นพบว่าเรื่องราวมาเชื่อมต่อกัน หลังจากที่นิกจบปัญหากับกราวิกได้แล้ว เขาก็เดินทางกลับไปยังสถานีอวกาศเซเบอร์ ก่อนออกเดินทางวาร่าแวะมาหานิก เขาก็เลยบอกเรื่องที่ครีจะยอมเจรจาสันติภาพกับสคราว วาร่าที่เป็นทูตมือหนึ่งของสคราวและยังเป็นคนรักของนิกก็เลยออกเดินทางขึ้นไปยังสถานีอวกาศด้วยกัน และการเจรจาสงบศึกก็น่าจะเกิดขึ้นในภาพยนตร์ The Marvels ครับ ยังไงก็ตามเรายังไม่เห็นวาร่าใน trailer The Marvels ซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าก่อนเดินทาง เธอบอกนิกว่าเธอจะช่วยเจรจาให้ในช่วงแรก จากนั้นเธอจะขอกลับมาบนโลกเพราะเธอมีงานที่ต้องทำที่นี่ ฉะนั้นในตัวอย่างที่ 2 ในตอนที่นิกติดต่อไปหาแคโรลเดนเวอร์ มันก็เป็นไปได้ว่าแคโรลอาจจะได้รับหน้าที่ให้มารับช่วงต่อการเจรจาต่อจากวาร่าครับ และเธอจำเป็นต้องออกเดินทางไปยังดาวที่มีป้อมปราการลอยฟ้าแห่งนี้ กระทั่งเธอก็ได้พบกับดาเบนในที่สุด
I'll help you get started. But then I've got to get back. All my work is here, darling.
อย่างที่ได้เล่าคุณผู้ชมไปในวิดีโอวิเคราะห์ตัวอย่าง The Marvels episode แรกครับว่า ดาเบนใน comic คือผู้บัญชาการทหารคนหนึ่งของชาวครีที่เข้ามายึดอำนาจโดยการวางแผนสังหารผู้นำคนก่อน เพราะแท้จริงแล้วผู้นำครีในตอนนั้นถูกชักใยโดยชาวสคราวและชาวโคทาที ชนเผ่าดั้งเดิมบนดาวฮาลาที่วิวัฒนาการเติบโตมาพร้อมกับครีนายพลดาเบนและเอลแดนยึดอำนาจและก็ร่วมกันเป็นผู้นำที่ปกครองครีด้วยกันหลังจากนั้น ดาเบนมีความคิดว่ากลุ่มผู้มีอำนาจเก่าที่สูญเสียอำนาจจะต้องถูกกำจัด ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะรวมไปถึงโรแนน the Accuser ด้วยอย่างไรก็ตามนะครับชะตากรรมของสองขุนพลก็สิ้นสุดลง ดาเบนและเอลแดนที่เปิดฉากต่อสู้กับเดดเบิร์ดก็ถูกสังหารและก็สูญเสียอำนาจไปในที่สุด ตัวละครดาเบนในฉบับ MCU นั้นถูกวางบทให้เป็นนักรบในตำแหน่ง Accuser ที่จะนำพาความเปลี่ยนแปลง และการปฏิวัติครีไปสู่ยุคสมัยใหม่ เธอจะทำหน้าที่ฟื้นฟูดาวบ้านเกิดหลังจากการต่อสู้กันเองมาเป็นเวลานานครับ ยังไงก็ตามครีแทบไม่ถูกพูดถึงเลยหลังจากที่ภาพยนตร์กัปตันมาเวลจบลง เท่าที่บอกได้ก็คือในช่วงเวลาของแคโรลเดนเวอร์ผู้นำของครีก็คือ The Supreme Intelligence ระบบ AI ที่มีสติปัญญาชั้นสุดยอดทำหน้าที่เป็นผู้กำหนดทิศทางและเป้าหมายให้กับครี กระทั่งเมื่อแคโรลหลุดพ้นจากการครอบงำของมัน ในตอนที่กำลังจะส่งยอนร็อกกลับไปยังดาวฮาลา เธอก็ฝากข้อความไปยัง Supreme Intelligence ว่าเธอจะไปปิดฉากทุกอย่างทั้งสงครามและก็เรื่องโกหกต่างๆ
บอกจอมปัญญาว่าฉันจะไปปิดฉากทุกอย่าง สงคราม เรื่องโกหก ทุกๆอย่าง
นั่นเท่ากับว่าเมื่อหาบ้านให้กับสคราวไม่สำเร็จ แครอลก็คงย้อนกลับไปที่ฮาลาเพื่อยุติบทบาทของ Supreme Intelligence จากนั้นครีก็น่าจะเปลี่ยนระบอบการปกครองที่มี AI เป็นผู้นำมาเป็นประชากรของครีที่จะขึ้นมารับช่วงต่ออำนาจ ก็เป็นไปได้นะครับว่าผู้นำคนนั้นปกครองครีเรื่อยมา แล้วมันอาจนำไปสู่สนธิสัญญาสันติภาพกับสคราวครับ แต่ทว่าดาเบนและพวกโค่นล้มผู้นำคนนั้นได้ก่อน แครอลที่พบความผิดปกติจึงออกเดินทางไปยังดาวที่มีอาคารลอยฟ้า พร้อมกับพบว่าครีเปลี่ยนผู้นำอีกครั้ง และคนที่ขึ้นมาเป็นหัวหน้าคนใหม่ก็คือดาเบน และเธอผู้นี้ก็มองว่าแครอลเป็น The Annihilator ที่หมายถึงผู้ทำลายล้าง
Captain Marvel. The Annihilator.
สิ่งที่แครอลทำลายก็คงไม่พ้นระบบการปกครองแบบเก่าของชาวครีนั่นเอง ข้อมูลเพิ่มเติมก็คือใน comic จะมีตัวละครที่ชื่อว่า Annihilus ด้วยนะครับ ตัวละครนี้ปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือการ์ตูน Fantastic Four Annual เล่มที่ 6 วางจำหน่ายเมื่อสิงหาคมปี 1968 เรื่องราวนั้นว่าด้วยเมื่อนานมาแล้วใน Pocket Dimension ที่เรียกว่า Negative Zone ชาวทีอันนันส์กลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่ภายในมิตินี้ได้เดินทางไปกับยาน ทว่ายานของพวกเขาชนเข้ากับอุกกาบาตทำให้เครื่องตกลงสู่ดาวภูเขาไฟอาร์ทรอส ก่อนที่จะจบชีวิตลงนะครับทีอันนันกลุ่มนี้ได้ปล่อยสปอร์ออกไป กระทั่งสปอร์ก็เกิดวิวัฒนาการกลายเป็นสิ่งมีชีวิตคล้ายแมลงที่มีสติปัญญาระดับสูง สิ่งมีชีวิตดังกล่าวได้เจอซากยานทีอันนันเข้าครับ มันจึงดึงเอาข้อมูลวิทยาการต่างๆเข้ามา และนั่นทำให้หมอนี่แข็งแกร่งและก็ฉลาดขึ้นจนสามารถสร้างวัตถุทรงอำนาจขึ้นมาครับ ไอเทมชิ้นนี้ก็คือ Cosmic Control Rod ที่มีฟังก์ชันในการควบคุมพลังคอสมิก สิ่งมีชีวิตตนนี้กลายมาเป็นที่รู้จักกันในนาม Annihilus และหมอนี่หมายมั่นจะทำลายทุกสรรพสิ่งที่เป็นภัยต่อตัวเอง และยังต้องการยึดครองดวงดาวที่อยู่รอบๆอาร์ทรอสอีกด้วย กลุ่ม Fantastic Four เข้ามาพัวพันกับ Annihilus ก็เพราะว่าพวกเขาจำเป็นต้องยืม Cosmic Control Rod ไปช่วยซูซานในระหว่างที่เธอตั้งครรภ์เนื่องจากรังสีคอสมิกอาจจะเป็นอันตรายต่อลูกในท้องและก็ร่างกายของซูซานในระหว่างที่ตั้งท้องนั่นเอง นอกจากนั้น Annihilator ยังเป็นชื่อกลุ่มซูเปอร์ฮีโร่ที่มีคอสโมเจ้าหมาน้อยแห่งทีมการเดียนเป็นผู้ก่อตั้งด้วยนะครับ Annihilator ปรากฏตัวครั้งแรกใน comic Thanos Imperative Devastation เล่มที่ 1 วางจำหน่ายเมื่อมกราคมปี 2011 ครับ ประวัติของทีมนี้ระบุเอาไว้ว่า หลังจาก Cancerverse ถูกทำลาย โนวาและ Star-Lord จบชีวิตลง ทีมการเดียนและทีมโนวาก็เลยแยกย้ายกันไป แต่ทว่าก่อนตาย Star-Lord ก็ฝากฝังคอสโมกับเพื่อนในทีมให้ช่วยรวมทีมซูเปอร์ฮีโร่ขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ปกป้องจักรวาล มันก็เลยก่อเกิดเป็นทีม Annihilator ที่ประกอบด้วยควาซา เบต้าเรบิล ซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์ โรแนน the Accuser และก็ Gladiator แห่งจักรวรรดิชีอาขึ้นมาครับ ภารกิจแรกของพวกเขาก็คือการปกป้องเมืองอัตติลานของกลุ่ม Inhuman ที่ถูกรุกรานโดยราชาบลัสทา Inhuman ในตอนนั้นอยู่ในช่วงที่กำลังอ่อนแอ โชคดีที่ Annihilator เข้ามาช่วยเอาไว้ พวกเขาขับไล่กองกำลังของบลัสทากลับไปยัง Negative Zone ปกป้องราชวงศ์ของเหล่า Inhuman เอาไว้ได้ กลับมาที่ตัวอย่างกันต่อนะครับ เกี่ยวกับกำไลข้อมือ เราจะพบว่ากำไลข้างที่หายไปนั้นถูกพบโดยดาเบน เมื่อเธอสวมเข้ากับแขนซ้าย กลไกของกำไลก็เริ่มทำงาน ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูมิสมาเวลอีกครั้งนะครับ กำไลอีกอันที่กำลาได้มาถูกพบเจอครั้งแรกในสุสานของกลุ่มเทนริงณประเทศอินเดียเมื่อปี 1942 กลุ่มแคนเดสไทที่ถูกเนรเทศมายังมิติของโลกมนุษย์ตามหามันจนเจอครับ บทสนทนาทำให้เรารู้ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งแนะนำว่าการจะใช้กำไลนี้เปิดประตูมิติกลับไปยัง New Dimension จำเป็นต้องใช้กำไล2อันพร้อมกัน
ก็ได้ฟังชายที่อารามนั่นบอกแล้วนี่ เขาบอกต้องใช้สองอัน
ไอชาหนึ่งในชาวเคลนเดสไทผู้เป็นทวดของกำมลาถือครองกำไลหลังจากนั้น กระทั่งมันก็ตกทอดจนมาถึงกำมลาครับ พลังของกำไลทำให้เด็กสาวแสดงพลังจากยีนที่กลายพันธุ์ ส่งผลทำให้เธอสามารถใช้พลัง Hard Light ได้ทว่านาชมาที่ต้องการกลับบ้านก็ตามล่าตัวเด็กสาว เธอใช้อาวุธโจมตีไปที่กำไล ส่งผลทำให้กำมลาเดินทางย้อนเวลากลับไปในอดีต ในวันที่คุณยายของเธอกำลังอพยพออกจากอินเดีย ซึ่งในขณะเดียวกัน เส้นกั้นระหว่างมิตินูกับโลกก็เปิดออก แต่ว่าท้ายสุดพลังที่ปลดปล่อยออกมาจากประตูมิติก็สังหารนาชมาลงในที่สุด ก่อนตายเธอทำบางอย่างเพื่อปลดปล่อยพลัง Hard Light ให้กับคามรานลูกชายของเธอครับ นั่นทำให้ณตอนนี้มีตัวละคร2คนในจักรวาล MCU ที่สามารถใช้พลังนี้ได้ ข้อสังเกตก็คือการกระทบกันของกำไล ครั้งหนึ่งมันได้นำพากำไลย้อนเวลากลับไปสู่อดีต ฉะนั้นในตอนที่ดาเบนใช้ Cosmic Rod กระทบกับกำไล มันก็น่าจะเป็นเหตุให้เกิดการข้ามมิติสถานที่ขึ้นเช่นกัน สังเกตว่าใน trailer จะตัดสลับให้เห็นตัวละครเอกทั้ง3คนนะครับ แครอลกำลังสัมผัสกับมวลสารบางอย่างกำมลาพบว่ากำไลของเธอจู่ๆก็ส่องแสงออกมา ส่วนโมนิก้าก็กำลังสัมผัสไปยัง Jump Point ดาเบนจึงน่าจะเป็นคนเริ่มปฏิกิริยาทั้งหมดครับ และเธอคงทำอะไรบางอย่างกับพลังที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางแบบ interdimensional ซึ่งตัวละครทั้ง 3 คนณเวลานั้นก็ต่างเชื่อมโยงกันพอดี พลังของแครอลได้มาจากการระเบิดของ Tesseract หรือว่า Space Stone ที่มีฟังก์ชันหลักๆในการเปิดประตูมิติ โมนิก้าแรมโบกำลังสัมผัสกับ Jump Point ที่เป็นระบบการเดินทางข้ามห้วงอวกาศด้วยความรวดเร็ว และกำมลาก็ถือครองกำไลที่สร้างขึ้นมาคู่กับกำไลที่ดาเบนใช้งาน เพิ่มเติมก็คือกำไลที่หายไปน่าจะตกอยู่บนดวงจันทร์นะครับ เมื่อตามหาจนเจอ ดาเบนก็เริ่มต้นใช้งานมันทันที หนึ่งในเป้าหมายก็เพื่อบ่อนทำลายพลังของกัปตันมาเวลครับ โดยการพันมารุมมาตุ้มพลังแสงของ 3 ตัวละครเอก ทุกครั้งที่ใช้พลังพวกเธอจะสลับที่กัน ซีนต่อมาโมนิก้าอธิบายว่าแครอลสามารถดูดซับแสง และความสามารถดูดซับแสงแบบนี้ก็ชวนให้คิดถึง Ophtus ที่สามารถดูดซับแสงสีฟ้าจากจอมอนิเตอร์ได้นั่นเองครับผู้ชมที่ใช้งานคอมพิวเตอร์เป็นประจำก็อย่าลืมตัวช่วยลดแสงสีฟ้าอย่างแว่น Ophtus นะครับ กับแว่นที่สวยคม ดีทั้งฟังก์ชัน ความสวยงาม และวัสดุที่แข็งแรงทนทาน งอได้พับได้ไม่หัก พิเศษประจำเดือนนี้คุณผู้ชมที่ซื้อแว่น Ophtus ลุ้นรับสิทธิ์เที่ยวฟรีชายแดนเกาหลีเหนือ รางวัลมูลค่ากว่า 30,000 บาท อีกทั้งถ้าได้สิทธิ์แล้วไม่สะดวกไป สามารถรับเป็นเงินรางวัลแทนได้ด้วย ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจของ Ophtus ได้เลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถใช้โค้ดส่วนลด The Moof ลดเพิ่มอีก 100 บาทได้เหมือนเช่นเคยครับ
So we switch places whenever we use them.
Strong theory.
You can absorb light.
เอาละกลับมาต่อที่คำอธิบายของโมนิก้า แค่เราดูดพลังแสงได้ ส่วนเธอก็สามารถมองเห็นคลื่นพลังงานแสง และกำมลาสามารถเปลี่ยนแสงให้เป็นวัตถุ ทีนี้ถ้าเราเอา trailer 2อันมาเทียบกันก็จะเห็นลำดับการสลับตัวได้ชัดเจนขึ้น เริ่มจากโมนิก้าโดนวาร์ปไปบนดวงจันทร์ซึ่งก็คือสถานที่ที่แครอลเข้ามาสำรวจก่อนหน้านี้ครับ จากนั้นเมื่อทหารชาวครีมาพบเธอ เธอที่ใช้พลังของตัวเองก็ทำให้หญิงสาวสลับตัวอีกรอบ ซึ่งผมคิดว่าโมนิก้าน่าจะไปโผล่ที่บ้านของกัมมาลา ในมุมมองของกัมมาลานะครับ หลังจากที่เธอสลับตัวกับโมนิก้าและเข้ามาในชุดมนุษย์อวกาศ เธอน่าจะถูกพาตัวเข้ามาในเซเบอร์ จากนั้นก็ช่วยนิกต่อสู้กับทหารชาวครีที่บุกเข้ามาโจมตี ข้อสังเกตก็คือกัมมาลาใช้พลังแต่ว่ากลับไม่มีการสลับตัวเกิดขึ้นครับ ผมจึงเดาว่าการสลับตัวจะมีระยะเวลา cooldown เช่นหลังจากที่สลับจะต้องใช้เวลาอย่างต่ำ 3-5 นาที หรือว่า 10 นาที จึงจะเกิดปรากฏการณ์สลับขึ้นอีกรอบ แต่ย้ำว่าอันนี้ผมเดานะครับ ประเด็นต่อมาก็คือณตอนที่มีการสลับตัว ดาเบนได้ส่งลูกสมุนของเธอไปยังสถานที่ต่างๆด้วย ทั้งบนสถานีอวกาศเซเบอร์และที่บ้านของกัมมาลา ซึ่งหนึ่งในพลังที่เธอได้จากกำไลก็คือการเปิด portal ไปยังที่ต่างๆในจักรวาลนั่นเอง มันจึงอธิบายว่าทำไมเราจึงเห็นทหารชาวครีไปโผล่ที่บ้านของกัมมาลาครับ ท้ายสุดในมุมมองของแครอลก็คือเธอวาร์ปไปที่บ้านของกัมมาลาก่อน จากนั้นเธอก็สลับตำแหน่งกับโมนิก้าที่อยู่บนดวงจันทร์แล้วเข้าต่อสู้กับทหารชาวครีแทนโมนิก้า โดยสรุปก็คือการสลับที่ในซีนนี้ทุกๆคนจะวนกลับมาในที่ของตัวเอง เพราะเมื่อเรื่องสงบลงเราจะเห็นว่านิกกับโมนิก้าเดินทางมาที่บ้านเพื่อตามหาเด็กสาวที่ยังอยู่ในชุดมิสมาเวลเต็มตัวนั่นเอง
Hi.
We're looking for Kamala Khan.
เอาละครับทีนี้มาดูรายละเอียดอื่นๆใน trailer กันบ้าง กูสเจ้าเหมียวเอเลี่ยนสายพันธุ์เฟลอร์เคนเดินทางไปพร้อมกับแคโรลแดนเวอร์ มันเดินเข้าไปกดสวิตช์เครื่องชงกาแฟ ซึ่งก็จะเป็นการสะท้อนตัวตนของเฟลอร์เคนนะครับว่ามันคือเอเลี่ยนที่มีระดับสติปัญญาเทียบเท่ากับมนุษย์ เดิมทีกูสเป็นสัตว์เลี้ยงของมาเวล แต่เมื่อเธอจบชีวิตลง กูสก็มาอยู่กับแคโรลและนิกฟิวรี่ครับ กระทั่งเมื่อเรื่องราวของกัปตันมาเวลจบลง แคโรลออกไปสำรวจอวกาศเพื่อหาบ้านใหม่ให้สคราวระหว่างนั้นกูสก็อยู่กับนิกบนโลก แต่ว่าในท้ายสุดมันก็ท่องอวกาศไปพร้อมกับแคโรลอีกครั้ง เฟลอร์เคนนอกจากจะมีลักษณะภายนอกเป็นแมว แต่ว่าร่างกายด้านในนั้นเป็น Pocket Dimension หนวดคล้ายปลาหมึกยักษ์ของพวกมันสามารถลากเอาทุกสิ่งเข้าไปได้หมด ไม่เว้นแม้แต่เทสแร็กที่บรรจุ Space Stone เอาไว้ เราจะได้เห็นเฟลอร์เคนอีกหลายตัวใน trailer ครับ แล้วก็ยังมีซีนที่กูสล่องลอยไปในอวกาศพร้อมกับแคโรลอีกด้วย ข้อสังเกตต่อมาก็คือโลโก้ Marvel Studios ที่เปลี่ยนตัวอักษร S จากอักษรปกติเป็นสัญลักษณ์ของ Miss Marvel ประตูมิติที่มีลักษณะคล้าย Jump Point ถูกเปิดออกเหนือน่านน้ำทะเลบนดาวอารัตนาและนี่คงเป็นอีกหนึ่งพลังที่ดาเบนได้จากกำไล ทุกครั้งที่เธอฟาด Cosmi Rod กับกำไล มันน่าจะเป็นการเปิดประตูมิติที่ดูดเอาทุกอย่างเข้าไปด้วย พลังนี้คงทำให้เธอสามารถทำลายดาวทุกดวงที่เป็นเป้าหมายของเธอ ยานที่กำลังตกลำนี้บริเวณกระจกจะมีหนวดของเฟลอร์เคนแปะอยู่ ซึ่งก็เป็นตัวบอกนะครับว่าในยานก็คือกลุ่มตัวเอกไม่คนใดก็คนหนึ่งครับ จากนั้นยานก็จะลอยผ่านอนุสาวรีย์เทพีเสรีภาพที่มีผิวกลายเป็นสีทองแดงแบบเดียวกับในตอนจบ Spider-Man No Way Home แต่ก็จะมีส่วนที่ขัดกันนิดหน่อยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมย้อนกลับไปดู Miss Marvel episode สุดท้าย ในช่วงต้นมันจะมีฉากเทพีเสรีภาพที่ยังอยู่ในเฉดสีปกติ ประกอบกับทาง Marvel Studio เคยออกมายืนยันให้นะครับว่า Miss Marvel จะเป็นเหตุการณ์หลังจาก Moon Knight Doctor Strange in the Multiverse of Madness แล้วก็ Spider-Man No Way Home ต่อไปคือฉากที่กำมลาหันมาคุยกับใครบางคนครับ ข้อสังเกตก็คือด้านหลังจะมีตัวละครผิวสีเขียววิ่งมา มันก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตกันนะครับว่าตัวละครที่วิ่งมาคนนี้เป็นสคราวหรือเปล่า เกี่ยวกับกำไลอีกแง่มุมหนึ่งก็คือการที่มันมี 2 อัน ผมก็เลยคาดการณ์ว่าในช่วงไคลแม็กซ์ของเรื่อง มันอาจจะมีตัวละครคนใดคนหนึ่งสวมกำไลพร้อมกันก่อเกิดเป็นพลังขั้นสุดยอดให้เราได้เห็นก็เป็นไปได้ และท้ายสุดก็คือความสัมพันธ์ระหว่างโมนิก้าแรมโบกับไกอาที่เคยเจอกันมาก่อน เมื่อครั้งที่ทั้งคู่ยังเป็นเด็ก ตัวละครทั้งสองคนณตอนนี้ถือว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่มีพลังระดับต้นๆ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ให้เราได้ลุ้นนะครับว่า พวกเขาจะกลายมาเป็นพันธมิตรหรือว่าศัตรู เอาละและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของวิดีโอนี้ครับ ท้ายสุดถ้าตกหล่นตรงไหนไปต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าครับ และสำหรับคุณผู้ชมที่อยากสนับสนุน The Moof ก็สามารถ support ได้ด้วยระบบสมาชิก ระบบ Super Thanks หรือว่ากดไลค์กดแชร์ก็ได้หมดเลยครับ วิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Faster.
Who's a good kitty goose?
I can't. Can you?
I got it.